สวัสดีครับ ผมลุงชัยไลฟ์บ้านนา Channel นะครับผมคลิปนี้นะครับ ผมจะมาพูดเรื่องนะครับการ กลบ นะครับโคนต้นพริกนะครับ อีกปัจจัยหนึ่งนะครับที่สำคัญนะครับที่เกษตรกรนะครับผู้ปลูกพริกนะครับ ส่วนมากก็จะปฏิบัตินะครับ ก็คือการใช้วัสดุอุปกรณ์ ไม่ว่าจากธรรมชาติหรือว่าจาก เทคโนโลยีนะครับ อย่างเช่นผ้าคลุม ที่เป็นพลาสติกสีดำนะครับ มาคลุม แปลงคลุมโคน ต้นนะครับ เพื่อที่จะ ป้องกันไม่ให้แดดนะครับ แสงแดดส่องลงมายัง โคนต้นพริกนะครับ ซึ่งก็จะทำให้นะครับถ้าเราปล่อยให้แสงแดดนะครับ มาส่อง บริเวณโคนต้นพริกก็จะทำให้ ความชื้นนะครับ ในโคนต้นนั้นแห้งเร็วนะครับ หายไปอย่างรวดเร็ว นะครับ แล้วก็จะทำให้รากพริกนั้นไม่สามารถที่จะดูดซึมกิน ปุ๋ยและธาตุอาหารได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ฉะนั้นจึงนะครับมีการใช้ผ้าพลาสติกคลุมแปลงนะครับสำหรับท่านใดที่มีต้นทุน หน่อยนะครับ ก็จะใช้ผ้าพลาสติกคลุมแปลงนะครับ ที่เขาเจาะรูไว้ให้นะครับ หรือว่า ซื้อมาเจาะรูเอาเองก็แล้วแต่นะครับ แต่นะครับก็จะมีราคาแพงนะครับ โดยเฉพาะผ้ายางที่ มีเขาเรียกว่ามีประสิทธิภาพมี คุณภาพสูงหน่อยก็จะราคาแพงนะครับ ก็จะทำให้ต้นทุน สูงขึ้นนะครับ ถ้าใครนะครับไม่มีทุนนะครับ หรือว่าทุนน้อยนะครับ ก็จะหาวัสดุอุปกรณ์ ที่หาได้ง่ายตามท้องถิ่นนะครับ อย่างเช่นฟางข้าวนะครับ หรือใบไม้นะครับ อย่างของผมนี่ก็ใช้ใบไม้ นะครับ ที่มีอยู่เยอะแยะมากมาย ก็หาเก็บเอาแถวนี้แหละครับ แถวป่าแถว อะไรนี่แหละนะครับ ที่หาได้ง่าย ๆนะครับ ซึ่งก็ไม่ควรจะใช้ใบที่ใหญ่นักนะครับ ไม่ควรใช้ใบใหญ่มากนักนะครับ เพื่อที่จะทำให้การรดน้ำนะครับ ให้น้ำมันไหลผ่านแล้วก็ซึมลงไปอย่างรวดเร็วนะครับ ก็ควรจะใช้ใบเล็กๆนะครับ คลุม นะครับเอาไว้นะครับ รากพริกนะครับ ถ้า ไม่มีแสงแดดนะครับ ลงไป ส่องกระทบมากเกินไปนะครับ แล้วก็ดินมีความชื้นพอเหมาะ นะครับ พอเหมาะอยู่เป็นเวลาเป็น เขาเรียกว่าเป็นเวลาที่ ที่เป็นปกตินะครับ ไม่ใช่แห้งเร็วจนเกินไปนะครับ แล้วก็มาลดเปียก เปียกเอาจนชุ่ม อันนั้นก็ไม่ใช่นะครับ รากพริกต้องการความชุ่มชื้น ที่เป็นสม่ำเสมอนะครับ เรียกว่าสม่ำเสมอนะครับ ก็เลยต้องมีวัสดุ คลุมโคนนะครับ วัสดุนี้ก็จะช่วยให้นะครับหญ้านะครับ หรือว่าวัชพืชนะครับ ไม่ค่อย คือไม่ค่อยเกิดนะครับ เป็นการคลุม วัชพืชไปในตัวนะครับ แล้วก็ รักษาความชื้นแล้วก็ช่วยให้ต้นพริกนะครับ รากพริกนะครับ งอกเร็วนะครับ งอกขึ้นแล้วก็ รากพริกเดินได้ดี เดินได้สะดวกแล้วก็ ความชื้นนะครับก็สม่ำเสมอนะครับ ก็ทำให้ปุ๋ยนะครับละลาย อยู่ในบริเวณโคนต้นพริกก็สามารถที่จะ ทำให้รากพริกนั้นดูดซึม เอาแร่ธาตุปุ๋ยต่างๆไปใช้ได้ เป็นประโยชน์อย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็ทำให้จุลินทรีย์ ต่างๆที่เราใส่ จากการเติมน้ำหมักอะไรต่างๆลงไปนะครับ ก็ทำให้จุลินทรีย์นั้น นะครับทำงานได้ดีนะครับทำงานได้ดีครับกระตุ้นการแตกรากใหม่ของพริก นะครับ แล้วก็ ประโยชน์หลายๆด้านนะครับก็ใครมีเวลานะครับ ก็ควรทำนะครับควรทำ นะครับ จริงๆแล้วควรทำตั้งแต่เริ่มปลูกเลยนะครับ แต่ผมก็ไม่มีเวลานะครับ ไม่ค่อยมีเวลานะครับ ช่วงนี้ก็ยุ่งอยู่เหมือนกันนะครับ ช่วงนี้ยุ่ง กับเรื่องของการตากข้าวนะครับ ตากข้าวเอาไว้กินนะครับ หลังจากการเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วนะครับ ก็หาเวลาทำนะครับ ท่านใดที่มีเวลานะครับ ส่วนท่านใดที่มีทุนก็ อาจจะเริ่มตอนเริ่มปลูกก็ซื้อ ผ้าพลาสติกคลุมแปลงนะครับ ก็จะช่วยในเรื่องของ การป้องกัน เขาเรียกว่า วัชพืชนะครับ วัชพืชแล้วก็อีกอย่างนะครับที่สำคัญเลยนะครับ ป้องกันนะครับ สำหรับท่านใดที่รดน้ำด้วยระบบสายยาง แล้วก็ระบบ สปริงเกอร์นะครับ ซึ่งก็จะมีเม็ดน้ำนะครับ เม็ดน้ำนะครับ หยดน้ำซึ่งก็จะพุ่งไปอย่างรวดเร็ว แล้วก็ตกกระทบ กับ หน้าดินนะครับ ก็ทำให้หน้าดินนั้น แข็งตัวและก็แน่นนะครับ แน่นทึบนะครับ วิธีที่ใช้ วัสดุพวกนี้นะครับอย่างเช่นฟางข้าวใบไม้เอ่ยนะครับ มา คลุมโคนต้นก็จะช่วยให้นะครับ ไม่ให้ เม็ดน้ำนั้นมาตกกระแทก ทำให้ หน้าดินนั้นแข็ง แน่นนะครับ ก็ช่วยได้หลายอย่างนะครับ ช่วยได้หลายอย่าง นะครับ ก็เป็นสิ่งที่ควรทำนะครับ โดยเฉพาะหน้าแล้งเนี่ยนะครับ หน้าแล้งเนี่ยมันจะแห้งแล้งมากนะครับ แล้วก็ทำให้ความชื้นนะครับระเหิดระเหยไปได้อย่างรวดเร็วนะครับ ก็ควรทำนะครับผมนะครับ เอาละครับ ถ้า ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ผมลุงชัย ไลฟ์บ้านนาชาแนลนะครับ จะได้มีกำลังใจนะครับในการทำคลิปนะครับ มาแบ่งปัน ประสบการณ์นะครับ กับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ เอาละครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สุดท้ายนะครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ